มันก็ร่วมกันนะครับ
ร่วมกันเหรอ มิ้นทำน้องยังไงบ้าง
ต้องผมจำไม่ได้แล้วต้องดูในคลิปครับ
ต้องดูในคลิปเหรอ
ใครคนตีคนแรก
ทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดครับ คลิปก็อยู่ที่ตำรวจแล้วครับ
ทำไมเราถึงทำน้องแบบนั้นอ่ะ
มาหลายครั้งครับ
หลายครั้งน้องทำอะไร
หลายอย่างมากครับ
โอ้โห
ได้ไหม
หลาน
ใต้ห้องนอนไหม
อยู่อะไรขนาดนี้วะ เนี่ยพัดลมเนี่ย
ไร้เงาญาติประกันตัวไอ้แจ๊บยังยืนยันมิ้นมีส่วนร่วมด้วย ญาติกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ขณะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องปีใหม่ พอไปเห็นสภาพห้องนอนของน้องแล้วถามกลับทำไมให้อยู่กันแบบนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ออกแล้วมันคืออะไรอ่ะ
เปิดได้
โอ้โห
ได้ไหม
หลาน
ใต้ห้องนอนไหม
อยู่อะไรขนาดนี้วะ เนี่ยพัดลมเนี่ย
เปิดไฟเปิดไฟ
พัดลมใหม่ๆเนี่ย
เปิดไฟเลย
ลูกเอ้ย
เปิดไฟแจ้ง
ลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ดูกล่องกระดาษมันน้อยเนี่ย
ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายวิดีโอไว้เลย
ไปลูกกลับบ้าน ไปลูกกลับบ้าน ไม่ไหวแล้ว
เรียกลูก
ลูกอยู่ไหนพี่
ตะเกียงมายัง
โอเค
ตะเกียงมาแล้ว
เข้ามาใหม่
ไม่ต้องออกไปว่าจะออกไปทำไมแล้วมันไม่ใส่ ใส่ไหม
ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
น้องไปทิ้งก่อน
หลวงตามารับหลานกลับบ้านนะลูก ลูกบ้านแล้ว
พ่อต้องบอกชื่อนามสกุล พ่อต้องบอกชื่อนามสกุลหลานเปล่าเขาต้องบอกชื่อนามสกุล
ตอนแรกน้องคนที่ดูแลบ้านนะคะเปิดไม่ได้
อืม
เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ค่ะ คราวนี้แม่น้องก็เลย เข้าไปเปิดแล้วก็บอกว่าปีใหม่ เปิดให้แม่หน่อย ก็เปิดได้เลย แต่ห้องนั้นจะเป็นห้องของน่าจะเป็นของพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเขา
อืม
ซึ่งมันจะมีอุปกรณ์เสพยา
อืม
แล้วก็รกมาก แล้วก็มีที่คอกหมา แล้วก็ในอีกห้องนึงเราก็สงสัยว่าน้องอาจจะนอนห้องนั้น ก็พยายามเปิดแต่ก็เปิดไม่ได้
อืม
แม่เปิดก็ไม่ได้ จนพี่อ้อขอเปิดเอง แล้วก็ เราก็บอกว่าปีใหม่เปิดให้ป้าหน่อย
อืม
ป้าอยากช่วยอยากพาหนูกลับบ้าน
อืม
สักพักหนึ่งเปิดปุ๊บดันเข้าไปเองเลย
อืม
พออ้อเห็นปุ๊บอ้อก็ร้องไห้เลย มันมีแต่กล่องเหมือนน้องต้องนอนกับกล่องกระดาษ กล่องกระดาษที่เป็นกล่องพัสดุอะค่ะ
อืม
แล้วก็รกไปด้วยกล่องหมดเลยอะ
อืมคือมันไม่ควรจะเป็นห้องนอนเลย
มันไม่ควรที่จะเป็นห้องนอนเลยซะด้วยซ้ำ พอเรามาเห็นห้องเรารู้สึกเลยว่าเด็กคนนี้นี่ น่าสงสาร
อืมวินาทีที่แม่เขาเห็นว่าลูกเขาต้องนอนในห้องเนี้ยมันเป็นไง
ร้องทุกคนค่ะใครเห็นใครก็ร้องเราไม่ใช่แม่นะ
อืม
เราไม่ใช่ญาตินะแต่มันพอมันมีเคสที่เกิดความรุนแรงกับเด็กอะ
อืม
ซึ่งสังคมไทยมันรับไม่ได้อยู่แล้วและยิ่งเหตุการณ์นี้มันมีทั้งคลิปออกไป มันมีทั้งภาพที่ออกไปซึ่งตัวอ้อเองอ้อได้รับข่าวในช่วงประมาณเที่ยงคืน
อืม
ส่งภาพมาเราก็นอนไม่หลับแล้วเราก็พยายามติดต่อญาติทุกอย่างคือเราอยากช่วยอะ
อืม
เราอยากทำอะไรก็ได้ให้เด็กคนนี้เขาหลุดพ้นจากตรงนี้
อืม
มันเป็นความเชื่อเนาะแต่อ้อเชื่อว่าน้องรับรู้
อืม
เพราะตอนที่อ้อเทอาหารเนี่ย อยู่ดีก็หกเอง
อืม
เหมือนเขาหิวอะ
ตอนที่แม่เขาเข้าไปเขาพูดอะไรกับลูกไหมคะ
ก็บอกแค่ว่ากลับบ้านเรา
อืม
แต่ป้านะจะร้องไห้นะ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ